พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะคะ ได้นัดหมายประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคค่ะ ในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะคะ เวลาเที่ยงครึ่ง เพื่อหาข้อยุติหลังจากที่มีเสียงเรียกร้องให้มีการปรับโครงสร้างภายในพรรคนะคะ เป้าหมายหลักในการเรียกร้องให้มีการปรับโครงสร้างพรรคครั้งนี้นะคะ อยู่ที่การขอให้เปลี่ยนตัวเลขาธิการพรรคก็คือเอาคุณธรรมนัสนะคะ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะคะ ออกจากตำแหน่งเลขาธิการพรรคค่ะ แต่ดูเหมือนว่าเกมบีบร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยให้พ้นจากตำแหน่งเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เพราะหลังจากที่มีข่าวว่าคณะกรรมการบริหารพรรคเนี่ยได้มีการเซ็นหนังสือลาออก ล่าสุดเนี่ยมีแค่ แปด รายค่ะ แล้วก็ยังไม่เพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะว่า แปด รายเนี่ยก็ยังไม่ถือว่าเท่ากับเกินกึ่งหนึ่งของกรรมการบริหารพรรคที่มีอยู่ ซึ่งมีอยู่ทั้งสิ้น ยี่สิบหก คน เพราะฉะนั้นเสียงกรรมการบริหารพรรคที่ต้องลาออกเนี่ยต้องมากกว่า สิบสี่ คนค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยยังมีความชัดเจนนะคะว่าปฏิบัติการล้างบางขั้วอำนาจของร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยก็คงต้องเดินหน้าต่อไปค่ะ เมื่อมีความชัดเจนนะคะว่าระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยก็คงจะอยู่ร่วมกันไม่ได้นะคะแต่เราต้องไม่ลืมนะคะว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐแล้วก็เพื่อป้องกันตัวเองจากข้อกฎหมายกรณีเป็นคนนอกเข้าไปครอบงำเข้าไปบงการพรรคการเมืองอะนะคะ ดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยก็จะต้องมอบหมายให้เป็นหน้าที่ของหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ และที่สำคัญค่ะ ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยก็คือลูกน้องของพลเอกประวิตรนั่นแหละค่ะ การประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐในวันพรุ่งนี้นะคะ แน่นอนว่าอย่างไรเนี่ยก็ต้องเดินมาถึงฉากจบค่ะ มีรายงานว่าพลเอกประวิตรนะคะ ก็จะต้องพูดคุยกับร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยให้จบภายในคืนนี้นะคะ เพื่อให้ยอมถอยออกจากตำแหน่งเลขาธิการพรรคค่ะ จากนั้นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะคะ ที่พลเอกประวิตรเนี่ยก็จะประกาศลาออกจากหัวหน้าพรรคนะคะ เมื่อพลเอกประวิตรประกาศลาออกแล้วเนี่ยก็โดยปริยายนะคะ ต้องมีการปรับโครงสร้างกันใหม่ค่ะ ปัญหาความขัดแย้งภายในพรรคพลังประชารัฐนะคะ ไม่ว่าช้าหรือเร็วก็ต้องเดินมาถึงฉากจบค่ะ แต่จะจบแบบเจ็บมากหรือเจ็บน้อย ร้อยเอกธรรมนัสจะต้องเป็นคนเลือกเองค่ะ